สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ OFFICIAL วันนี้เราอยู่กับสำนักถังเลิศภพจบแดน หรือถังซานภาคสองนะครับ ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ต่อไปนี้อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับ คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ เออใช่โถก็ถามด้วยความไม่เข้าใจว่า ข้า ข้าไม่เข้าใจ หวังเยียนก็กล่าวตอบว่า ข้าขอถามเจ้าหน่อย หากให้เวลาเพียงพอ เจ้าสามารถสร้างซิก้าได้เท่าไหร่ ด้วยพลังวิญญาณในระดับปัจจุบันของเจ้า เออใช่โถตอบว่า ข้าคิดว่าอย่างน้อยที่สุดน่าจะมากกว่า หนึ่งพัน แต่หากไม่ได้ใช้ภายในสองวัน ซิก้าเหล่านี้ก็จะหมดอายุและไม่มีผลใดๆ คิ้วของหวังเยียนก็ยกขึ้น ขณะที่ถามว่า สองวันงั้นหรือ เจ้ากำลังจะบอกว่า ซิก้าที่สร้างขึ้นโดยทักษะญาณของเจ้า สามารถอยู่ได้นานสองวันก่อนจะสลายไปงั้นหรือ เออใช่โถตอบอย่างชัดเจนว่า ถูกต้อง แต่หากเราเปรียบเทียบกับซิก้าทั่วไป พวกมันจะหมดอายุเร็วกว่ามาก หลังจากไต่ตองอยู่ครู่หนึ่ง หวังเยียนก็อุทานออกมาอย่างโกรธเคืองว่า ให้ตายเถิด เจ้ารู้หรือไม่ว่าโดยปกติแล้ว สิ่งที่ผลิตโดยวิญญาจารย์สายอาหาร สามารถอยู่ได้เพียงไม่กี่ชั่วยามเท่านั้น สำหรับเวลาในการเก็บรักษานานกว่าหนึ่งชั่วยาม ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่มากที่สุดแล้ว แต่หากมันอยู่ได้นานถึงหกชั่วยาม สำหรับวิญญาจารย์สายอาหารก็นับว่าเป็นอัจฉริยะได้แล้ว แต่เจ้ากลับสามารถรักษาผลลัพธ์ไว้ได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วยาม แต่กลับพูดราวกับว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา หากเราใช้ความสามารถของเจ้าอย่างเต็มที่ ทักษะญาณของเจ้าอาจทำให้กองทัพทหารพันนาย เพิ่มความแข็งแกร่งด้วยซิก้าของเจ้าในช่วงเวลาหลายชั่วยามได้ เจ้าเข้าใจหรือไม่ และเมื่อพูดถึงเพื่อนร่วมทีมของเจ้า เจ้าสามารถทำซิก้าได้อย่างน้อยหนึ่งชุดก่อนการประลองทุกครั้ง เมื่อพวกเขาสูดมันระหว่างการประลอง พวกเขาจะได้รับพลังเพิ่มขึ้นจากทักษะของเจ้า แต่เจ้าก็สามารถฟื้นฟูพลังวิญญาณที่ใช้สร้างซิก้าก่อนการแข่งขันได้ กล่าวอีกในหนึ่งคือ มันจะเหมือนกับว่ามีวิญญาจารย์เพิ่มขึ้นในทีมของเรา เออใช่โถกาวศีรษะและพูดว่ามันน่าประทับใจขนาดนั้นเชียวหรือ ผลของทักษะญาณอื่นๆของข้าอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ หวังเยียนก็ตบโต๊ะพร้อมลุกขึ้นยืนก่อนจะพูดว่าเจ้ากำลังรออะไรอยู่บอกเราเกี่ยวกับทักษะญาณอีกสามทักษะของเจ้ามาเร็วเข้า อาดูกันว่าคราวนี้เจ้าจะทิ้งระเบิดอะไรกัน ในตอนนี้หวังเยียนก็รู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้น ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาคิดว่าจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของทีมนี้คือการขาดวิญญาจารย์สายช่วยเหลือ เพราะหากไม่มีวิญญาจารย์สายช่วยเหลือทีมก็จะไม่มีโอกาสเพิ่มพลังโดยรวมในระหว่างการแข่งขันแต่เขาก็ไม่คิดมาก่อนเลยว่าวิญญาจารย์สายอาหารอัจฉริยะอย่างเหอไช่โถจะถูกซ่อนไว้ในความธรรมดาเช่นนั้นจะให้เขาสงบสติอารมณ์ได้อย่างไรหลังจากได้ยินคำเปิดเผยดังกล่าว คำอธิบายก่อนหน้านี้ที่หวังเยียนได้กล่าวถึงก็เป็นเพียงข้อดีส่วนหนึ่งของวิญญาจารย์สายอาหารแม้ว่าวิญญาจารย์สายช่วยเหลือจะสามารถเพิ่มความสามารถได้ในระดับที่เพิ่มมากขึ้น แต่การเพิ่มขึ้นก็คงอยู่ได้ไม่นานนักสำหรับการต่อสู้แบบทีมที่ยืดเยื้อ แต่สำหรับวิญญาจารย์สายอาหารย่อมมีประโยชน์มากกว่าสายช่วยเหลืออย่างแน่นอนแม้ว่าวิญญาจารย์สายช่วยเหลือจะได้เปรียบในระยะสั้นแต่ในบรรดาสองสายนี้ทางคู่ต่างก็มีจุดแข็งของตัวเอง บิดาคนนี้มีซิก้าหนาบิดาคนนี้มีซิก้ายาวบิดาคนนี้มีซิก้าบาง ท่ามกลางใบหน้าที่กระตุกอย่างรุนแรงของทุกคนเฮอใช่โถก็ได้เปิดใช้งานทักษะญาณทั้งสามของเขาทำให้ซิก้าสามแบบปรากฏขึ้นในมือของเขาทันที รูปร่างและสีก็เหมือนกับซิก้าม้วนแรกแต่พวกมันทั้งหมดก็มีขนาดที่แตกต่างกัน เรียบร้อยแล้วเฮอใช่โถพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าซิก้าใหญ่ของข้าอ้อไม่ใช่ทักษะญาณที่สองของข้าเรียกว่าซิก้าใหญ่เพิ่มความแข็งแกร่งข้าไม่ค่อยได้ใช้มันเท่าไหร่ข้าก็เลยไม่รู้ว่ามันสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งได้มากแค่ไหนพวกเจ้าลองทดสอบมันได้ สำหรับทักษะญาณที่สามของข้าเรียกว่าซิก้ายาวเพิ่มการป้องกันซึ่งเป็นทักษะญาณพันปี และเมื่อพิจารณาจากระดับของมันแล้วข้าคิดว่ามันมีประสิทธิภาพมากกว่าทักษะญาณที่หนึ่งและสองข้าส่วนทักษะญาณสุดท้ายของข้าเรียกว่าซิก้าบางเพิ่มพลังวิญญาณอันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับข้ามากนักข้าจึงไม่ได้ใช้มัน ขณะที่ฟัง หวังเยียนก็กลืนน้ำลายอย่างแรง พร้อมจ้องมองไปที่เหอเช่โถก่อนจะพูดว่า กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ ซิก้าทั้งสี่ของเจ้าสามารถเสริมพลังจิต ความแข็งแกร่ง การป้องกัน และพลังวิญญาณได้อย่างนั้นหรือ สวรรค์ฟ่านอีเจ้าบ้านนั่น เขาปล่อยให้วิญญาจารย์สายอาหารอัจฉริยะอย่างเจ้า เข้ามาเป็นวิศวกรวิญญาณจริงๆหรอเนี่ย ข้า ข้าอยากจะไปทุบเขาเสียจริงๆเลยตอนนี้ เออใช่โถก็โต้กลับอย่างโกรธจัดว่า ท่านห้ามทำอะไรอาจารย์ของข้านะ สถานะของฟ่านอีในใจของเขานั้นก็คล้ายกับสถานะของบิดา แม้ว่าความตรงไปตรงมาตามความปกติของเขาจะปกปิดสิ่งที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกของหัวใจของเขาไว้ แต่ก็ไม่มีอะไรสามารถแทนที่ความเคารพที่เขามีต่อฟั่นอีได้ หากไม่มีฟั่นอี เขาอาจจะตายด้วยซ้ำภายใต้น้ำมือของศัตรูไปตั้งนานแล้ว ข้าขอโทษ ข้าแค่ตื่นเต้นไปหน่อย หวังเยียนก็พูดอย่างเร่งรีบ ก่อนจะพูดต่อไปว่า แต่ข้าอดตื่นเต้นไม่ได้จริงๆ กับทักษะยานของเจ้า เอาล่ะ อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องนี้ในตอนนี้เลย ข้าขอสั่งให้เจ้าทำซิก้าของเจ้าอย่างละสิบมวน เพื่อทำการทดสอบที เอ้ยเอ่ยก็ถามด้วยใบหน้าที่ขมขื่นว่า อาจารย์หวังครับ ข้าขอไม่ลองได้ไหม หวังเยียนก็ตอบอย่างจริงจังว่า ไม่ได้ พวกเจ้าทุกคนต้องลอง หากเจ้ามีทักษะญาณของไช่โถสนับสนุน ความแข็งแกร่งโดยรวมของเจ้าจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อยร้อยละสิบ และถึงแม้ว่าซิก้าของเขาจะไม่สามารถใช้งานพร้อมกันได้ แต่เจ้าทุกคนก็สามารถเลือกซิก้าได้ตามความสามารถพิเศษของเจ้า อีกทั้งซิก้านี้ก็สามารถเก็บไว้ได้นานถึงสองวัน ซึ่งมันจะเป็นอาวุธที่จำเป็นในสนามต่อสู้สำหรับผู้เจ้า ข้อดีจากการได้รับการสนับสนุนจากวิญญาจารย์สายอาหารก็ถูกเปิดเผยอย่างรวดเร็ว หากเหอเช่โถเป็นวิญญาจารย์สายช่วยเหลือ เขาคงไม่สามารถใช้ทักษะญาณของเขาสิบครั้งติดต่อกันเหมือนตอนนี้ได้อย่างแน่นอน แต่ทว่าเหอเช่โถกลับสามารถทำเช่นนั้นได้อย่างง่ายดายด้วยทักษะญาณทั้งหมดของเขา โต๊ะในห้องประชุมจึงเต็มไปด้วยซิก้ากองโตอย่างรวดเร็ว ซึ่งมีทั้งแบบหนาแบบบางแบบใหญ่และก็แบบยาว มีครบทุกอย่างตามที่พวกเขาต้องการจริงๆ สีซานสือยิ้มอย่างซุกซนไปทางเป้ยเปยก่อนจะพูดว่า อาเถอะพี่น้องของข้าไม่ต้องสุภาพแล้ว จริงๆแล้วพวกมันก็มีรสชาติดีไม่น้อยคิดซะว่าเรากำลังเพลิดเพลินกับพรของเราร่วมกันทุกคนมาเพลิดเพลินกับซิก้าของไส้โถกันเถอะ โจโจเจียงนานๆก็พูดโพ่งด้วยความโกรธขึ้นมาว่าไม่มีใครคิดว่าเจ้าเป็นใบ้หรอกนะหากเจ้าอยู่เงียบๆพร้อมมองไปที่โต๊ะที่เต็มไปด้วยซิก้าใบหน้าที่มีเสน่ห์ของนางก็ซีดลงอย่างเห็นได้ชัด จากนั้นสีซานสือก็ตระหนักได้ว่าคำพูดของเขารุนแรงเกินไป เขาจึงรีบหุบปากทันทีพอรู้สึกเขินอาย ทว่าหวังเยียนกลับไม่สังเกตเห็นความขุ่นเคืองบนใบหน้าของเจียนนานๆเขาจุดซิก้าหนาตัวหนึ่งทันทีจากนั้นก็ใส่มันเข้าไปในปากของเขาพร้อมสูดหายใจเข้าลึกๆสำหรับศิษย์สามคนจากล้านในที่เห็นได้ชัดว่าต่อต้านคาถาวิญญาณของเหิงเชโถ แม้แต่มาสเท้าก็จุดซิก้าก่อนจะสูดดมโดยไม่คิดอะไรมากนัก เช่นนั้นสมาชิกคนอื่นในทีมสำรองจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องจุดซิก้าของตัวเองอย่างไม่เต็มใจ หัวอี้หาวถือซิก้าหนาไว้ในปากของเขาซึ่งเหอเช่โถก็ช่วยจุดไฟด้วยตัวเอง แต่ดวงตาของเขากลับมีประกายแวววาวเล็กน้อยขณะที่เขาทำเช่นนั้น เมื่อหัวอี้หาวสูดหายใจเข้าลึกๆในที่สุดรสชาติของควันที่รุนแรงก็ทำให้คอเขาแห้งผากลงทันที เขาเริ่มไอโดยไม่ทันได้ตั้งตัวเขาก็รู้สึกราวกับว่าช่องปากทั้งหมดเขาเต็มไปด้วยกลิ่นควันหนาทึบในทันที แต่มันก็ไม่ได้มีรสชาติที่แย่มากนัก ในขณะนั้นเองหัวอี้ห่าวก็รู้สึกว่าทะเลจิตวิญญาณของเขาสั่นไหวเล็กน้อยจากนั้นความรู้สึกผ่อนคลายที่อธิบายไม่ได้ก็กระจายไปทั่วร่างกายของเขาเมื่อเป็นเช่นนั้นเนตรวิญญาณของเขาก็สว่างขึ้นโดยไม่รู้ตัว ความรู้สึกนี้ช่างน่ายินดีอย่างคาดไม่ถึง ด้วยความประหลาดใจ หัวอี้ห่าวค้นพบว่าพลังจิตของเขาไม่ได้เพิ่มขึ้นเพียงร้อยละสิบเท่านั้น แต่ในตอนนี้พลังจิตของเขาแข็งแกร่งกว่าปกติอย่างน้อยร้อยละสิบห้า แม่เจ้าเว้ยนี่มันสุดยอดมากความรู้สึกนี้คืออะไรกันนอนใหม่น้ำแข็งเทนเนินที่ดูเหมือนจะถูกปลุกให้ตื่นหลังจากการหลับไหลก็อุทานออกมาในทันที ในขณะนั้นหวยอี้ห่าวก็สูดหายใจจากซิก้าอีกครั้งโดยไม่รู้ตัว นอนใหม่น้ำแข็งเทนเมินตกอยู่ในความหลงไหลนี้ ก่อนจะพูดว่า ว้าวว้าวว้าวสบายจริงๆรู้สึกราวกับว่า รูขุมขนบนร่างกายของข้าถูกเปิดออกให้ความรู้สึกที่ดีจริงๆทักษะญาณนี้มันคืออะไรกันเนี่ย เสียงอันเยือกเย็นของจักรพรรดิน้ำแข็งก็ดังขึ้นทันทีว่า หนอนยักษ์อย่างเจ้ายังมีรูพุนอีกหรือไง ปิงปิงเจ้าไม่คิดว่าความรู้สึกนี้มันสบายมากหรือไง นอนใหม่น้ำแข็งเทนเมินถามด้วยความหลงใหลต่อไปว่า ความรู้สึกนี้มีผลต่อการบำรุงที่ดีต่อจิตวิญญาณของเรา ไม่มีอะไรผ่อนคลายไปมากกว่านี้แล้วจริงๆ อันผ่อนคลายยิ่งกว่าการนอนเสียอีก จากกาพาร์ดีน้ำแข็งพ่นลมหายใจก่อนจะกล่าวว่า นอกเหนือจากการกินและการนอนแล้วเจ้ารู้วิธีทำอะไรนอกเหนือจากสองสิ่งนี้หรือไม่ ข้าขี้เกียจที่จะสนใจเจ้าแล้วแต่อีหาวสิ่งนี้มีประโยชน์ต่อเจ้าอย่างแท้จริงข้าแนะนำให้เจ้าใช้บ่อยเท่าที่จะทำได้ ซึ่งในระยะยาวมันจะช่วยปรับปรุงระดับการควบคุมพลังจิตของเจ้า ข้อเท็จจริงนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าซิก้าของเหอเช่โถมมีผลดีกว่าที่เขาพูดไว้ก่อนหน้านี้มาก สำหรับหัวอีหาวก็รู้สึกว่า พลังจิตของเขาเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ซึ่งในอีกด้านหนึ่งของห้องเมื่อสีซันซือได้ทดลองใช้ซิก้ายาวเพื่อเพิ่มการป้องกันเขาก็กระโดดขึ้นอย่างตื่นเต้นพร้อมบอกกับทุกคนทันทีว่าร่างกายของเขาแข็งแกร่งเหมือนก้อนหินเขารู้สึกว่าความสามารถในการป้องกันของตัวเองเพิ่มขึ้นร้อยละสิบห้าถึงร้อยละยี่สิบเป็นอย่างต่ำหลังจากการทดสอบอย่างต่อเนื่องโดยทุกคนที่อยู่ที่นี่พวกเขาพบว่าซิก้าที่เหมือนกันก็มีผลต่างกันไปตามผู้ใช้งานเช่นซิก้าหนาจะเพิ่มพลังจิตของผู้ใช้ซึ่งเหมาะสมที่สุดสำหรับประเภทจิตญาณอย่างหัวอีฮาว ขณะที่ซิก้ายาวจะเพิ่มการป้องกันให้กับบุคคลซึ่งเหมาะสมที่สุดสำหรับสีซันซือ ในทางกลับกันซิก้าใหญ่เหมาะสมที่สุดสำหรับเป้ยเปยเพราะมันเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเขาส่วนซิก้าแบบที่สี่จะเพิ่มพลังวิญญาณให้กับบุคคลซึ่งเหมาะกับทุกคนเมื่อพวกเขาใช้มันพลังวิญญาณที่พวกเขาใช้ในการเปิดใช้งานทักษะวิญญาณจะลดลงซึ่งเทียบได้กับพลังวิญญาณทั้งหมดที่เพิ่มขึ้นในปริมาณที่เท่ากัน เมื่อพวกเขาตระหนักได้ว่าซิก้าของเหอเช่โถมีประสิทธิภาพมากเพียงใด พวกเขาทุกคนก็ค่อยๆยอมจำนนต่อคาถาวิญญาณแปลกๆที่เหอเช่โถต้องร่ายออกมา ไม่ว่ากรณีใด ทักษะญาณของเขาก็สามารถคงอยู่ได้เป็นเวลาสองวัน เช่นนั้นพวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องฟังคาถาของเขาเมื่อเขาใช้มัน แต่แม้ว่ามันจะมีประโยชน์แต่ก็ยังมีบางคนที่ยังลังเลใจที่จะใช้ซิก้าของเขา คนที่ต่อต้านมากที่สุดไม่ใช่เด็กผู้หญิงอย่างเจียงนานๆหรือเซียวเซียว แต่จริงๆแล้วคือหวังตง พอไม่ว่าจะทำอย่างไร หวังตงก็ปฏิเสธที่จะลองใช้ซิก้าของเหอเช่โถอย่างแน่นอน ซึ่งหัวอีห่าวที่พยายามเกลี้ยกล่อมเขามาเป็นเวลานาน แต่หวังตงก็ไม่เต็มใจที่จะยอมจำนนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แม้ว่าเซียวเซียวและเจนนานจะไม่เต็มใจมากนัก แต่พวกนางก็ยังรับซิก้ามาชุดหนึ่ง ซึ่งมันก็ไร้ผล หวยอี้ห่าวทำได้เพียงเก็บซิก้าพิเศษไว้เป็นชุดสำรองเท่านั้น ทางด้านหวังเยียนก็จ้องมองไปที่หวังตงอย่างแน่วแน่ด้วยใบหน้าที่ทำอะไรไม่ถูกก่อนจะพูดว่า หากเจ้าไม่เต็มใจก็ไม่เป็นไร แต่ข้าแนะนำให้เจ้าเก็บมันไว้สักชุด หวังตงก็ส่ายหัวอย่างแรงพร้อมพูดว่า ไม่ หวังเยียนขมวดคิ้วเล็กน้อยขณะที่พูดว่า เอาล่ะเอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาคิดกลยุทธ์สำหรับการแข่งขันแบบพบกันหมดที่กำลังจะเกิดขึ้นกันเถอะ อย่างที่ข้าพูดไปก่อนหน้านี้ คือจะมีการประลองสามแบบระหว่างรอบพบกันหมด เมื่อพิจารณาถึงระดับความแข็งแกร่งที่เราเปิดเผยในรอบแรก ไม่ต้องสงสัยเลยว่ากลุ่มของเราจะมีเพียงแปดทีมเท่านั้น อย่างน้อยที่สุดจากมุมมองของทีมอื่น พวกเขาจะต้องต่อสู้เพื่อผ่านเข้าสู่รอบการแข่งขันเท่านั้น สำหรับพวกเขาเราจะมีคุณสมบัติผ่านเข้ารอบต่อไปอย่างแน่นอน และเราสามารถใช้ความคิดนี้กับพวกเขาเพื่อทำให้กลยุทธ์ของเรายืดหยุ่นมากขึ้นได้ ในการแข่งขันแบบพบกันหมดจะมีทั้งหมด หกสิบเจ็ด ทีมที่เข้าร่วม ซึ่งจะแบ่งออกเป็น แปด กลุ่มตามจำนวนนี้ สาม กลุ่มจะมี เก้า ทีมที่เข้าร่วม ในขณะที่อีก ห้า กลุ่มก็จะเหลือเพียง แปด ทีม กล่าวอีกในหนึ่งคือ เราต้องประลองเจ็ดนัดในกลุ่มของเรา หากเราชนะการประลอง เราจะได้รับคะแนน สอง คะแนน หากเราแพ้ เราจะไม่ได้รับคะแนนใดๆ และหากเราเสมอกัน แต่ละทีมก็จะได้รับ หนึ่ง คะแนน สี่ กลุ่มจะมีการแข่งขันทุกวัน เช่นนั้น รอบการแข่งขันจะเสร็จสิ้นใน สอง วัน หลังจากแข่งขันเจ็ดรอบ และการแข่งขันที่เหลือจากกลุ่มที่มีเก้าทีมก็จะเสร็จสิ้นแล้ว การแข่งขันรอบพบกันหมดก็จะสิ้นสุดลง ข้าคิดว่าการแข่งขันรอบพบกันหมดคงจะอยู่เป็นเวลา สิบห้า วันถึง สิบหก วัน หลินลั่วเฉินคงจะสามารถฟื้นตัวได้ทันภายในรอบที่สี่ หากการฟื้นตัวของพวกเขาเป็นไปได้ด้วยดี มาเซียวเทาและต้าเหยาเฮิง ก็คงจะกลับมาร่วมทีมได้ทันในรอบที่หก ซึ่งในเวลานั้นความแข็งแกร่งของทีมเราก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราจะอยู่กลุ่มไหน และใครคือคู่ต่อสู้ของเราในวันพรุ่งนี้เช้า ภายใต้ชื่อเสียงของเรา เราน่าจะได้เป็นทีมแรกในการแข่งขันรอบพบกันหมด ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ พวกเจ้าต้องทำให้แน่ใจว่า อี้ห่าวจะไม่เคลื่อนไหวใดๆ เมื่อพวกเขาเห็นความประหลาดใจในสายตาของทุกคน หวังเยียนก็กล่าวต่อไปว่า ในรอบแรก อี้ห่าวและหวังตงก็ได้เปิดเผยการฝึกฝนในระดับจักรพรรดิญาณ ซึ่งหัวอี้ห่าวก็ได้ใช้ทักษะเลียนแบบของเขา เพื่อทำให้อีกฝ่ายเห็นวงแหวนญาณแสนปีหกวง ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่เกินจริงมากเกินไป และวิญญาจารย์ทั่วไปจะสามารถบอกได้ทันทีว่าสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้ แต่เราคือโรงเรียนสื่อไหลเคอร์
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ